ตอนที่เรามีเงินเราความไม่มั่นใจเราก็อยากจะให้อยู่มีวิกฤตในเรื่องของราคาเราก็พูดง่ายเราก็ต้องการ save
ตอนที่ว่าทุเรียนแพงอะนะมันเหมือนกับว่า ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันก็คือหาตัวนี้เติมตัวนี้เติมแต่ว่าพอท้ายที่สุดแล้วพอลองว่ามาตรงตัวจริงๆก็คือมันก็ว่า
ครับ ก็เอาอยู่จริงๆ
ขาเหมือนกัน
พอ วันนี้นะครับผมก็พามาชมทุเรียนนะครับแปลงนี้ก็อยู่ในการดูแลของคุณเวนะครับร้านสาลินีการเกษตรนะครับนี่ก็คือเป็น
เป็นผู้ดูแล
ผู้ดูแลเนาะ
ค่ะ
ของแปลงนี้นะครับก็คือให้คำแนะนำให้คำปรึกษาช่วงทำดอกมีปัญหาอะไรบ้างของฤดูกาลนี้
ค่ะ ค่ะ ฤดูกาลนี้ตัวดอกจะมา ล่าช้าไปนิดนึงแต่พอมาแล้วก็เต็มเหมือนเดิม
อ๋อ ก็ถือว่าพอต้น
ค่ะพอต้นค่ะ
เยอะเลย แล้วในช่วงสะสมอาหารนะ มีวิธีการใช้ ตัวไหนยังไงครับ
ก็สามยาว
อ๋อก็คือช่วงสะสมอาหารก็ใช้ตัวสูตร3เลย
ค่ะ
สะสมมาเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วก็จนใบพร้อมก็ลงสารนะคือ ในการลงเนี่ยก็คือลงกี่รอบ
พิซซ่าลงไปกี่รอบ
รอบเดียว
รอบเดียวค่ะ
อ๋อรอบเดียวปกติอ่ะรอบเดียวแล้วเจอฝนเยอะแบบเนี้ย ดอกอ่ะจริงๆแล้วมันมีโอกาสเสี่ยงเนาะ
เสียง
จริงๆแล้วถ้า2รอบนี้ค่อนข้างที่จะแม่นกว่าแต่นี่คือลงรอบเดียว
ค่ะ
ก็อาจจะด้วยในเรื่องของการสะสมอาหารที่พอในดอกแบบนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะ ป่ะเดี๋ยวเราก็ให้คุณเวกับพี่สาวพาดูว่าเนี่ยผลผลิตอะที่อย่างที่เราเห็นเนี่ยมันติดดีเหมือนกันแบบนี้ไหมป่ะเดี๋ยวเราก็เดินดูไปเรื่อยๆครับซึ่งอันเนี้ยพูดถึงว่าจากที่เห็นนะถือว่าติดดีนะ
ค่ะติดดี
ทั้งๆที่ตอนดอกผลก็เยอะ
ผลเยอะ
ถือว่าติดดีมาก แล้วพูดถึงว่าอย่างช่วงที่เนี่ย ตอนนี้มันขึ้นไข่ไก่ไข่ห่านแล้วเนี้ยมันมีปัญหาในเรื่องของการหลุดร่วง
ค่ะ
มีอยู่แล้วเนาะ
ก็มีบ้าง
มีบ้างอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วถ้าอย่างเนี้ยคุณเวแนะนำให้ใช้เป็นตัวไหนยังไง
ตัวสูตรสาม แล้วก็บวกแคลเซียมไปค่ะ
ก็คือใช้เป็นตัวสูตร3สูตร 20นะครับนะแล้วก็ตัวแคลเซียม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของใบอ่อนนี่ก็ยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
ไม่ค่อยเห็นค่ะ
แต่การหลุดร่วงก็ถือว่ามีปกติเพราะว่าด้วยลูก
ลูกเยอะ
ที่บนต้นโอ้ค่อนเฮ้ยไม่ค่อนข้างนะผมบอกเลยว่ามันเยอะนะ
ค่ะ
ถือว่าไว้เยอะมาก แล้วแบบเนี้ย จะแต่งอีกไหมหรือว่าปล่อยเลย
น่าจะแต่งออกอีกสักนิด
ที่ผ่านมาเนาะลงเวลาเขามาซื้อเขาก็ต้องการในเรื่องของไซส์ที่ไม่ใหญ่มาก
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อก่อนเราก็ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่านับลูก
นับลูก
ทีนี้มันก็เลยมีปัญหาในเรื่องของลูกใหญ่ลูกโบ้แต่ปีนี้ก็คือพูดง่ายว่าเราได้ประสบการณ์จากปีที่แล้ว
ค่ะ
เขาต้องการลูกเล็กเราก็ทำตามที่ลงต้องการพูดง่ายเนาะ
ใช่ใช่
เราก็เลยไว้ให้เยอะไว้ก่อน
ค่ะ
ป่ะเดี๋ยวเราไปเดินดูกัน อะไรพี่สาวอย่างช่วงที่ทำดอกอ่ะมันมีปัญหาอะไรไหมในช่วงที่ทำดอกในเรื่องของใบอ่อนเอ่ยดอกร่วงดอกอะไรมีไหมครับ
ไม่มีชุดนี้
ชุดนี้ไม่มีเนาะก็ถือว่าโชคดีหน่อยทั้งที่
เหมือนกับตอนทำยอด3ยอดมันก็เวลามันปกติพอดีแล้วก็ลงสารแล้วก็
อ๋อ
ไปศึกสารไปประมาณก็30กว่าวันอากาศเข้า
ก็ได้จังหวะพูดไงนะได้จังหวะได้จังหวะพอดีเลย
พอดี ค่ะ
ก็ถือว่า ในเรื่องของการสะสมอาหารก็ถือว่าเราทำมาดีแล้วก็ รอบใบชุดใบได้ดีเนาะเพราะฉะนั้นการลงสารแล้วก็ได้อากาศมาช่วยมันเลยทำให้ดอกถือว่าออกดีจริงๆแล้ว ลงสารรอบเดียวนี่คือ น้อยน้อยที่จะได้ดอกแบบนี้นะ
ค่ะ
แล้วก็ดู ขนาดขึ้นลูกแล้วอ่ะยังถือว่าลูกเหลือเยอะมากเลยเอาจริงๆผมถามจริงเลยนะเนี่ย2 ขวดเนี่ยพี่ได้บวกตัวอื่นไหม
ไม่ได้บวกเลย
ก็คือแค่นี้
ซิงก็แทบไม่ได้ใช้
แทบไม่ได้ใช้ด้วย
แต่ว่าเสริม55
อ๋อก็คือในช่วงที่เริ่มได้ดอกใช่ไหมตัว10
เริ่มได้ดอกแล้วก็เอามาตอนที่ หางเยอะตอนหางเยอะแล้วให้แบบเหมือนกับให้มันขึ้นติดเร็ว
อ๋อ ก็คือพูดง่ายว่า ช่วงที่เริ่มได้ดอกก็มีเอาตัว55เข้ามาบวกก็คือเราต้องการให้ดอกมันพัฒนาเร็วขึ้นเนาะก็อย่างที่เห็นนะครับผมบอกเลยว่าดกทุกต้นนะเอาจริงๆดกทุกต้นปกติเนี่ยคือถ้าเราคัดลูกอ่ะ ทีเนี้ยไว้ลูกน้อยลูกมันโบ้
ค่ะ
เราก็เลยแก้ปัญหาด้วยการไว้ให้เยอะไว้ก่อน
ไว้เยอะไว้ก่อน
เยอะไว้ก่อนแล้วอย่างช่วงที่ปีที่ผ่านมาเนี่ยในเรื่องของสี การขึ้นลูกเนี่ย ดีไหม
ก็ ปกติ
ก็ถือว่าสวยเลยเนาะเนื้อสวยหนามสวย แล้วอย่างช่วง ตอนที่ตัดเนี้ยสีเนื้อเป็นไงครับ ถึงปกติเนาะจริงๆแล้วผลเยอะนี่ปกติถ้าน้ำเยอะครับสีมันจะขึ้นยากแต่ของเราไม่มีปัญหาใช่ไหมขนาดยังไม่ได้เติมตัว16 10นะถือว่าสีก็สวยแป้งอะไรก็ปกติ
ยังไม่ได้
ครับผมก็นี่นะครับ เห็นไหมครับในเรื่องของการใช้ นะครับแต่ละช่วงแต่ละสูตรก็จะมีอยู่แค่2ขวดเนาะ เราใช้แค่นี้ครับโดยที่ไม่ต้องไปบวกอาหารตัวอื่นเลยแต่ส่วนในเรื่องของพวกยาแมลงอันนี้ก็ปกติเราต้องมีอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า แมลงเราก็สังเกตว่าแต่ละช่วงมันมีแมลงอะไรเนี่ยแล้วก็ ผสมไปตามนั้นเลยทางดินพี่สาวใช้สูตรไหนยังไง
ตอนนั้นใช่824อะหนึ่งรอบแล้วก็มาเติมด้วย
ก็คือเป็น 824 ครับ
เสมอ
อ๋อก็คืออันนี้คือสูตรเสมอนี่คือหลังจากได้ดอกแล้วหรือว่าก่อนได้ดอก
อืมตอนที่กำลัง ไข่นก
อ๋อขึ้นไข่นกก็เพิ่งมาเติมปุ๋ยทางดินแล้วเวลาใส่นี่พี่สาวใส่เยอะไหมต่อต้น
ไม่เยอะ
ก็คือเราแค่เสริมใช่ไหม
50 กิโลรู้สวนนี้
แปลงนี้มีประมาณกี่ต้นน่าจะ100กว่าไหม
100 กว่า
100กว่าก็โดยเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ3-4ขีดเนาะถ้าเราคำนวณจากจำนวนต้นแล้วก็ปุ๋ยที่ใส่ไป
ประมาณ 3 กรัม อืม
3กำมือก็โดยที่ประมาณก็3ขีดเนาะไม่เกิน4ขีดประมาณนี้ จริงๆการเติมปุ๋ยทางดินเนี่ยคือเราก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราไม่ได้ใส่เยอะจนถึงขั้นว่าบางคนก็ ค่อนข้างที่จะชั่งกิโลใส่ทีนี้ปัญหาในเรื่องของถ้าเกิดว่าใส่เยอะรากเสีย ปีแรกอาจจะไม่เจอปัญหา
อืม
พอปีต่อๆไปครับรากเขาเริ่มเสียเนาะมันก็จะมีปัญหาในเรื่องของ ต้นโทรมได้ ครับ
เหมือนกับโซ่กัน
ก็อ๋อคือเอาแรงกัน
คือปีนี้คือโดกันมันมาออกพอ
มันพร้อมกัน
คือของเพื่อนอยู่ว่าก็ชี้โก้นั่นก็คือมาออกอยู่นี่
ค่ะ
ครับ
นี่ก็มาชนกันหมดนี่ก็ต้องอยู่แต่ส่วนนี้ดี
ครับเพราะฉะนั้นคือพูดง่ายว่า เราก็ต้องเอาเท่าที่ทันเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าการทำงานเวลาดอกมันพร้อมกันแล้วก็คนดูแลก็เป็นชุดเดียวกันเนี้ยบางทีมันก็ไม่ทันพูดถึงว่าความพึงพอใจพี่สาวคิดว่าพึงพอใจไหม
ปีนี้ก็เต็มร้อย
คือ
<chuckles>
เอาจริงนะก็ถือว่า น่าพอใจนะเพราะว่า
ค่ะ
จากที่เห็นนะคือที่เราเดินมานะ
ค่ะ
คือดกทุกต้นจริงนะ
ค่ะ
ดกทุกต้น
คือปีนี้คือมากเลย
ครับ ก็ด้วยที่ว่าเราใช้มาต่อเนื่องเนาะ
แต่ว่ามันวันลุนลุนครอบหลุนได้แล้วกว่าจะว่าบาง
ครับ
จะได้ขาย
ค่ะ
ครบ
ก็พูดถึงว่ามีคนถามว่าพี่สาว เขาบอกว่า2 ขวด มันเอาอยู่จริงไหมอ่ะผมถามจริง
จริงค่ะ
นะนี่ก็เป็นคำยืนยันนะครับจาก
จริงๆแต่ว่า
เจ้าของสวนแล้วก็คนทำนะครับ2 ขวดคือเอาอยู่
ค่ะ
โดยที่ว่าเราไม่ต้องไป
แต่ว่ามันก็บางที่ตอนที่ว่าทุเรียนเพลงนะมันก็ว่า
<coughs>
ก็มีมั่นใจเหมือนกันมันก็คือหาตัวนี้เติมตัวนี้เติม
ครับ
แต่ว่าพอท้ายที่สุดแล้วพอลองว่ามาส่งตัวจริงๆก็คือมันก็ว่า
ก็เอาอยู่จริงๆคือด้วยที่ว่าเนาะพอมีวิกฤตในเรื่องของราคา
ขาเหมือนกัน ค่ะ
เราก็พูดง่ายเราก็ต้องการ save
ค่ะ
ตอนที่เรามีเงินเรา ความไม่มั่นใจเราก็อยากจะให้อยู่แต่เอาจริงๆแล้ว
ค่ะ ค่ะ มันก็ว่าถ้าว่าเจอวิธีจริง
คือ ครับ
แต่เราให้ผลก็คือ กัน
ครับ
คือวิธี
ครับ
ก็บอกว่าตัวนี้ดีตัวนี้ดีก็คือ
เราก็คือลองมาแล้วแหละ
ค่ะเหมือนกัน
แต่สุดท้ายก็คือเนี่ยอย่างที่เห็นก็คืออันนี้ก็เป็นคำยืนยันเลยเนาะ
ค่ะ
ว่าคือเราก็ใช้อยู่แค่นี้แต่ละสูตรก็จะมีอยู่แค่2ตัวก็คือธาตุอาหารหลักกับรองเนาะอาจจะมีเสริมบ้างนิดหน่อยก็คือเป็นตัวซิงค์เนาะ
ตัว
เนี่ยก็อยากให้ เกษตรกรชาวสวนนะครับ มั่นใจได้เลยว่า ปุ๋ยน้ำด้วยไฟครับ2 ขวดเอาอยู่แน่นอนครับผมนี่ก็เป็นคำยืนยันจากเจ้าของสวนแล้วก็ทาง ตัวแทนสาขานะครับที่ได้ดูแลนะครับ ก็จริงๆแล้วของคุณเวก็ดูแลหลายแปลงเนาะ
ออนไลน์เป็นค่ะ
ของเจ้าของเองด้วยครับเดี๋ยวเราก็จะพาไปดูของคุณเวนะครับเดี๋ยวเราเสร็จจากตรงนี้เดี๋ยวเราก็ให้คุณเวพาไปดูของคุณเวนะครับซึ่งก็
ค่ะ
เป็นรุ่นนี้เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนกันค่ะ
รุ่นนี้เหมือนกันนะครับผม อยากให้คุณเวฝากร้านสักนิดนึงว่าสาขาอยู่ตรงไหนยังไงครับ
ร้านสาลินีการเกษตรจะตั้งอยู่ที่บ้านควนสวนปัดอำเภอนพิตำ
ครับ
จะพ้นปั๊มน้ำมันพ้นไปประมาณ100 เมตร
ครับผม
ร้านจะอยู่ซ้ายมือค่ะ
ครับผมก็จะอยู่ด้านซ้ายมือเนาะจะมีป้ายใหญ่เลยนะครับผมสังเกตง่ายเลยจะอยู่ช่วงหัวโค้งนิดนึงเนาะ
ซ้ายมือจะมีป้าย ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผมก็นี่นะครับใครที่ต้องการเข้ามาปรึกษานะครับว่าเอ้ยทำยังไงก็คุณเวย์ก็ให้คำแนะนำปรึกษาแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปลงดูในสวนได้เลยนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ ได้ ค่ะ